สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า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  มา สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะมานำเสนอเนาะ อาหารมังค่ะวันนี้ยายพินจะกินอาหารมัง มังบุกๆนะ เพราะว่าเอามาไว้ในสวนนี่แหละ มาไว้ในสวนนี่แหละวันนี้ รีวิวรัดหน้ารัดหน้าสามสิบบาทแถวบ้านยายพินนะสำหรับเพื่อนๆนี่ไม่มีงานทำยังไม่มีร้านอยากจะเปิดร้านขายอาหารนะจ๊ะ ขายอาหารตามสั่งแต่เพื่อนๆกลัวไม่มีคนมาสั่งเพื่อนๆลองๆนะจ๊ะโทรศัพท์เครื่องเดียวจ้ะ สามสิบบาทนะดูเส้นเนี่ย เยอะมากอันนี้ดูนะว่ามีอะไรบ้างสามสิบบาทนะ โอ้โห มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลย อันนี้เพื่อนๆอย่าบอกว่าเขาให้อะไรน้อยนะสามสิบบาทนะไม่น้อยนะกะละมังหนึ่งเลยนะนี่เลือดยายพินชอบกินขอเขาเยอะๆไม่ได้ขอหรอกเคยกินที่ร้านเขาแล้ว และได้พูดเบาๆว่าชอบกินเลือดนี่นะ เลือดหมูนะไม่ใช่เลือดแม่ค้าหรือไม่ใช่เลือดโต๊ะข้างๆหรือไม่ใช่เลือดยายพินนะ สามสิบบาทได้อะไรได้เลือดหมู ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย สามชิ้นใหญ่ๆนะ หมูแผ่นหมูหมัก กี่ชิ้น หมูหมัก หมูหมัก หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้น แปดชิ้นนะจ๊ะ หมูหมักแปดชิ้นตับกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตับสี่หมูหมักแปด เลือดอีก เป็นกะละมังเป็นกะละมัง เติมเครื่องก่อน เติมสักหน่อยเติมสักหน่อย พริก ถ้าราดหน้าขอเติมหน่อยนะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่เติมจ้ะ น้ำตาล น้ำส้ม ชิมดิ พอดีแหละ อร่อย สามสิบบาทก็อิ่มได้นะจ๊ะ ไม่ได้มาโฆษณาร้านให้เขานะ เขาชื่อร้านครัวบ้านนอกก๋วยเตี๋ยวครัวบ้านนอกอยู่แถวบ้านยายพินนี่แหละเบอร์โทรอะไรไม่รู้จำไม่ได้เพราะว่าพี่สาวสั่งมาให้กินอันเนี้ยไม่ได้สั่งเองหรอก ไม่ได้มารีวิวการกินก๋วยเตี๋ยวกินราดหน้านะ แค่อยากจะบอกว่า เพื่อนๆบางคนนี่มันจะใกล้โบนัสออกแล้วนะสิ้นปีแล้วนะเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดอยากจะลาออกจากโรงงานมาอยู่บ้านไม่รู้จะมาทำอะไรกิน จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจะมาเปิดร้านอาหารก็ไม่มีไอ้นี่ทำ ไม่มีพื้นที่ไม่มีอะไร แต่ยายพินอยากจะบอกว่าการขายอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถขายได้นะ เพื่อนๆก็ลงรูปให้เขาดูว่ามีอะไรแล้วก็ บริการส่งจ้ะ เพื่อนๆก็บอกเขาเลยว่าสามารถมีบริการส่งนะจ๊ะสั่งถุงกี่ถุงสองถุงสามถุงขึ้นไปหรือว่า บริเวณกี่กิโลห่างจากพื้นที่ที่พื้นที่ตั้งจากที่บ้านของเพื่อนๆน่ะ เพื่อนๆก็จะอยู่ได้นะ ไม่ต้องเอากำไรมากเอากำไรแค่พอค่ากับข้าว อยู่ได้เลยน่ะ นี่ให้เป็นนี่นี่แบบ ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าอืม เขาสามารถอยู่ได้แบบเนี้ยอย่างน้อยๆเราก็มีกับข้าวกินทุกวันทุกวันจากกับข้าวจากที่เราไอเนี่ย ที่เราทำขายอ่ะ แล้วเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้แล้วขายไม่ดีอ่ะ ต้นไม้ขายไม่ดี เราสามารถมาขายอาหารรวมกับต้นไม้ก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าบ้านเรามีครัวอยู่แล้วมีอุปกรณ์ของใช้อยู่แล้ว เขามาดูต้นไม้บ้านเราเขาก็นั่งดูนอนรูดูแหมมันนั่งดูเดินดูไม่ใช่นะจ๊ะนั่งดูเดินดูเขาอาจจะหิวแล้วก็สั่งเรากินก็ได้ ขายข้าวผัดกะเพราขายอะไรก็ขายได้จ้ะ หรือทำร้านกาแฟก็ได้ มีหลายๆคนนะที่ทำสวนต้นไม้แล้วมาทำร้านกาแฟต่อ ได้จ้ะ เป็นทางเลือกไม่ใช่ไม่ใช่ทางเลือกทางรอด ทางรอดอีกทางหนึ่งของคนทำไม้นะ แกรู้แล้วแกไม่ไม่ทำเลยยายพินเถอะ แกมานั่งบอกคนอื่นเขาแกก็ทำสิ ทำไม่ไหวแก่แล้ว ถ้ายายพินยังไม่แก่นะยายพินขายแล้วอาหารตามสั่งเนี่ยแต่กลัวอย่างเดียวนะที่ไม่ยอมขายอ่ะกลัวไม่มีคนมาสั่ง แล้วเนี้ยเรามาเล่าอีกเรื่องนึง อันนี้เรื่องสำคัญที่ต้องเล่าเลย เมื่อวันก่อนก็พี่สาวคนเดิมนี่แหละ เอาสะเดามาให้ เอาสะเดามาให้ยายพินก็เลยทำน้ำปลาหวานสะเดากินซะ เยอะมาก แล้วคุณหมอก็บอกว่ายายพินลดน้ำตาลได้ลดน้ำตาลเก่งมากเลย ให้ยายพินลดกินผลไม้เพราะยายพินจะเป็นคนที่กินผลไม้เก่งมาก ขนมไม่เท่าไหร่นะถ้าผลไม้เนี่ย ส้มสองกิโลเนี่ยยายพินกินวันเดียวหมดส้มสองกิโลลองกองสองกิโลเนี่ยถ้า ทำนู่นทำนี่เพลินๆนะยายพินจะกินหมดเลยนะเป็นคนที่ชอบกินผลไม้และกินผลไม้เก่ง คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ยายพินลดผลไม้ให้มากินข้าวเพิ่มข้าวได้ให้ลดผลไม้ลง ด้วยความหวังดีของพี่สาวเห็นสะเดาก็เลยเอามาให้อย่าดูยายพินกินสะเดากับน้ำปลาหวานเมื่อวานเนี่ย ต้องขอย้ำว่าสะเดาน้ำปลาหวาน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  ที่น้ำตาลขึ้นนี่ไม่ใช่เพราะสะเดานะจ๊ะเพราะน้ำปลาหวานเพราะน้ำปลาหวานเนี่ย เมื่อวานเจาะเลือด ตอนเช้าดูนะโอ้โห น้ำตาลมันต้องไม่เกิน ไม่ไม่เกินร้อยอ่ะดูนะ เห็นไหม น้ำตาลร้อยสามสิบสองเพราะน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานน้ำปลาหวาน ช่วงนี้สะเดาออกเยอะนะจ๊ะระวังกันนะจ๊ะน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานไม่ใช่เพราะสะเดานะจ๊ะเห็นกันไหมจ๊ะชัดๆน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน โอเค แค่มาบอกแค่นี้จ้ะ น้ำปลาหวานคืออันตรายนะจ๊ะ ขอกินราดหน้าก่อนนะจ๊ะ หวัดดีจ้ะ ราดหน้านี่ถ้าไม่ใส่น้ำตาลเยอะไม่เป็นไรนะจ๊ะ แต่นี้แป้งเยอะไม่เป็นไร แต่มันต้องใส่ใส่ผักให้เยอะกว่านี้อีกนิดนึง เส้นไม่ต้องเยอะมากขอผักเยอะๆ แค่นี้แหละจ้ะสวัสดีจ้ะ